สวัสดีครับ กระผมนายธีรยุทธ์ มินช่าง นักเรียนโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ บทอ่านร้อยแก้ว ในโลกปัจจุบัน ภาษาอังกฤษมีความสำคัญเพิ่มขึ้น ติดต่อสื่อความหมายกันได้ทั่วโลก และคนในประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักนั้น เป็นพวกที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้า มีความสำคัญในชุมชนนานาชาติมากกว่าคนภาษาอื่น เพราะฉะนั้น คนในประเทศต่างๆ ที่ถึงจะไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก ที่ไม่รู้ภาษากันสองประเทศมาพูดกัน ก็ตกลงว่าใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักแล้วคุยกันรู้เรื่องดี โรงเรียนบ้านเรานี้ได้สนับสนุนให้มีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง และได้มีงานวิจัยอยู่มากมายว่า ควรจะสอนภาษาต่างประเทศเริ่มต้นชั้นไหน บางก็ว่าการได้เรียนแต่เล็กๆคงจะดี แต่ปัญหาของเราอยู่ที่ว่า ครูของเรามีจำกัด ครูดีๆที่จะสอนภาษาอังกฤษได้มีน้อย คนที่เรียนภาษาต่างประเทศแล้วเก่งก็มีน้อย คนที่พูดภาษาอังกฤษคำภาษาไทยคำนั้น ถ้ารู้เรื่องก็ยังพอทน คือพอไปไหว พอจะเอาเข้าจริงๆแล้วในภาษาพูดไม่เป็นไร แต่ถ้ามาใช้ในภาษาเขียนนั้นไม่ดี เช่นที่อาจารย์จิรายุพูดเมื่อกี้ว่า การสอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือการเรียนในระดับอุดมศึกษา เดี๋ยวนี้เขาบังคับให้เรียนภาษาไทยทุกคน ก็เกิดคิดขึ้นมาได้ว่า เพราะในช่วงนั้นมีการต่อต้านมากว่าไม่ควรจะเรียนภาษาไทย ทำให้เสียเวลาเรียนของพวกที่เรียนทางด้านเทคโนโลยี หรือว่าเสียคะแนน แทนที่จะได้วัดจริงๆ ว่าคนนั้นมีความสามารถในวิชาเฉพาะอย่างไร ก็มาตกหรือว่าตกม้าตายตอนภาษาไทยกันนี่เอง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงปาฐกถาเรื่องการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย 26 กรกฎาคม 2549 บทอ่านร้อยกรอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยัน ควรคะนึงพึ่งตนทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้ามานะนำ กสิกิจพาณิชยการงานมีเกียรติ อย่าหยามเหยียดพานหาว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัดอย่าผัดวัน เอาดวงใจเป็นทุนหนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน ผลจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอ้ายิ้มรับไม่ขับใส ทรัพย์ในดินสินในน้ำออกคล่ำไป แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ย เพิ่มสวัสดิ์วรรณกิจ
โอเครู้เรื่องครับ